เอาบัตรแก๊งออก
คนไหนมาเอาบัตรแก๊งออก
ผมครับผมครับ
แก๊ง
เกียร์เป็นโง่
ฮะ
แก๊งมาราธอน
อะไรนะ
มาเอาบัตรแก๊งออกครับ
มาราธอน
เอาบัตรแก๊งออก
ใช่ครับ
สมองหรือซองเลวะไอ้เหี้ยโง่
นะเฮียวันนี้มีคนคานกลับเวทีแน่เลยว่ะ
หน้าตาเหมือนเม็ดแตก
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งรีบนะ
ครับได้ครับ
ใครด่าวะเฮีย
ไม่ได้ทำนาน
ไอ้เหี้ยจุกเมื่อกี้ไอ้เหี้ยจุกอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยอีกแล้ว
ด่าพี่โนได้ยินไหมครับพี่มันพูดเหมือนกัน
เฮียมึงเอาจี้มึงด่าแบบนี้เลยเหรอ
ไอ้มึงไม่เห็นเหรอมึงไม่เห็นเหรอเนี่ย
จุกมึงไม่คนสุดจุกมึงไม่คน
ไม่มึงไม่เห็นข้างหลังแต่งตัว
ไอ้เจสมึงกูให้มึงยอมรับต่อหน้าลุงว่ามึงด่ากูอะไรก่อน
โอ้โห
มึงก็ไม่ควรพูดไงเมื่อกี้
มึงด่าดิอ่ะมึงด่าอ่ะมึงพูดดิ
แต่ตะกี้นี่เขาอยู่นะเว้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเขายืนแต่งตัวอยู่เหรอวะ
ไอ้จุก
โอเคครับขอโทษครับ
จังเล่
แล้ว
ขอโทษครับ
มารอจนหลอดหมดทุกหลอดเลยเนี่ย
ไอ้เฮียนี่ไปขอโทษเขาไอ้สัตว์
มันใช่พระราชโองการอะไรของผมที่ต้องเพิ่มหลอดได้ไหม
ชั่วโมงนึงจริง
ฮะ
กูยังไม่เคยกล้าพูดเลยนะเว้ยเอาจริงว่าต่อให้กูเฮี้ยแค่ไหนกูก็ไม่กล้าพูดนะเว้ย
อันนี้จะเข้าแก๊งอะไรเนี่ยเอา
พูดอะไรแจ็ค
สัตว์ให้แจ็ค
แล้วแม่งเป็นอะไรกันเนี่ย
นั่งเหมือนอะไรรู้ป่ะนั่งเหมือนเม็ดแตก
โอ้โห ดีนะที่กูมาไม่ทันไอ้เหี้ย
เฮี้ยแม่งเฮี้ยจริงแม่งเดินลงมาแม่งพูดเลย
พูดกับผู้หญิงวะ
พี่กล้วยเอ้ย
ไม่
ไม่มันด่าไอ้เจสแต่ว่าเขาอยู่มันตะโกนไงมันไม่ควร
เปิดตะโกนเฉยแล้วมันคิดเฮี้ยอะไรอยู่ก็ไม่รู้
อ่าน้ามาหน่อย
ปวดหมองเลยเฮียจุก
บอกแล้วไอ้เจได้
ไอ้เจไดมึงได้ยังได้เร็วๆดิ
ได้ทำอะไรนะพี่อ๋อมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เฮียบอลยังไม่สุดเท่ามึงไอ้จุกกูบอกเลยตอนเนี้ยมึง on fire จัดอะเพื่อนมึง on fire ต่อไป
ไอ้เหี้ยแล้วกูด่าไอ้เจสกูไม่ได้ด่าคนอื่น
รู้แต่ว่ามึงตะโกนไงจุกเข้าใจว่ามึง
ผมเปิดปกติอะเมื่อกี้ผมเปิดปกติแต่มัน
กระติกไอ้เหี้ยแล้วกูได้ยินโคตรไกลเลยไอ้สัตว์
ปกติอะลงมันบั๊กอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยมึงแบบหาข้ออ้างเนี่ยนิสัยมึงเนี่ยแบบเถียงไปเรื่อยอ่ะไอ้จุกเถียง
ไม่
ผมลุงมันยังเถียงอ่ะ
ผมนึกว่าลุงบอกว่าผมเปิดตะโกนไงผมไม่กล้าเปิดตะโกนหรอก
มึงเถียงเนี่ยมึงเถียงแบบเถียงทุกคำ
ใครวะไอยู
ครับครับ
สาวเราหรือเปล่า
ไม่มี
มึงอย่ามาเอาดีเข้าหน้าดิเจสไอ้เหี้ย
ไอ้เจสมึงถูกต้องเสมอเว้ยไอ้เจสไอ้เหี้ยกู
แล้วไม่ด่ามันบนรถไอ้ควาย อ่ะมึงต้องมายืนมันลงมาด่าที่สาธารณะโง่บนรถไม่ด่ามันไอ้เหี้ยจุก
กูผิดยอมรับแล้วเพื่อนขอโทษครับ
มาหน่อย
มึงทำมือไหว้กูดิเดี๋ยว
ขอโทษอันนี้ขอโทษครับ
น่ารักมาก
ไปกราบเขานู่นไปกราบเขาไป
ได้ภาษาติ
กราบไปครับ
ไปกราบเขานู่นน่ะไปกราบอ่ะ
มีพี่
คุณครับคุณได้ยินไหมครับ
กูให้มึงกราบ
พนมมือพนมมือจุกพนมมือ
พนมมืออะ
respect ไอ้จุก respect อะ respect bro อะเพื่อน
มันคืออันไหนอะท่าไหนอะ
ท่าใหม่ไงที่มันอยู่ใกล้ๆอะ
ที่ได้ยินไปเมื่อกี้โทษทีนะครับด่าเพื่อนนะครับ
นี่จุกท่านี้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 
มันคือท่าไหนอะกูไม่รู้
มึงพิมพ์ RE มึงพิมพ์ RE มึงพิมพ์ RE อะมึงพิมพ์ RE แล้วค้นหา ไปผู้หญิงอะให้เกียรติเขาหน่อย
ไปใกล้ๆ
ไม่ respect V2 V2
โทษนะครับ โทษนะครับคุณผู้หญิง
มีปัญหาเรื่องสรรพนาม
ขอโทษนะครับ
ไม่ปื้
ผมด่าเพื่อนนะครับผมไม่ได้ด่าใครเลยครับ โทษทีนะครับ
แล้วเราส่งคนหน่อยจี้ตา
ครับโทษทีครับโทษทีครับ ด่าเพื่อนครับ เรียบร้อยครับ
เขาพูดมึงว่าอะไรมึงพูดมึงฟัง
ไม่รู้ไม่ได้ยินกูได้ยินแต่เสียงทักลี่อ่ะ
ว่าพรื้ว่าพรื้ว่าพรื้อ่ะบอกไงว่าพรื้อ่ะ
ไอ้เจ๊เลิกคำหยาบแบบนี้เริ่มมาด่ากูนะไอ้สัส
เนี่ยมึงโทษเพื่อนอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมึงโทษเพื่อนอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่ผมจะให้มาเลิกพูดไงครับ จะได้ไม่พูดกันอีกไง มันไม่ดีมันไม่ดีแบบเนี้ย
เจ๊มึงด่าว่าอะไรวะวันนี้วันนี้มึงด่าว่าอะไรวะ ด่าว่าอะไร
พูดได้เหรอครับ
เออพูดได้
ด่ามันว่าไอ้หน้าหีครับ
โคตรเหี้ยเลย
ลุงยังชอบใจเลยเนี่ยเวลาโอ้
ไม่เดี๋ยวกูไม่ได้ยินตรงนี้ไง อันนี้คืออันนี้เวอร์ชันแบบจะไม่ dark เลยนะถ้าแบบ dark นี่เหี้ยกว่านี้ผมบอกเลยพวกผมอะ มีแต่คำฮาฮา
แต่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงมันอยู่มึงได้ยินกันสองคนไงมึงก็แจ้งใบมันดิอ่ะมึงไปแจ้งใบมันดิ
เออก็แจ้งไปมาดิแจ้งไปมาดิ
ไม่แจ้งไม่แจ้ง
แบนเลยป้าเนี่ยไอ้เจ๊โดนแดงเลยป้า เดี๋ยวมึงแจ้งดิมึงโดนแดงเลยเนี่ยจุกเอาดิ
แจ้งไม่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 แจ้งพวกกันแจ้งไป
พันหนึ่งไงพี่
แจ้งกูยังแจ้งไอ้ตีเลยเฮีย
พันหนึ่งก็แพงไปพี่
ลุง
500 500พี่
ผมไม่โกรธไง
แจ้งไอ้ตีโดนใบเหลือง
ไม่มีพี่ เอาอันนี้สองคันได้พี่
เนี่ยกูก็ติดส้มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะปลดใบวะเนี่ยรีใบเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้วันอะไร
1,500 2คันได้พี่1,500 2คันได้พี่
มันมีเทศกาลอะไรข้างหน้านะ
โอ้2,000
สงกรานต์
พี่
เออสงกรานต์นั่นแหละมีปลด
ไอ้เจ๊อ่ะกูเดี๋ยวกูให้มึงเล่าเรื่องให้ลุงฟัง
พี่เจ้าของตลาด
วันที่เฮียจุกอยู่กับย่าไปละ
ครับ
อยู่ย่าอะไร
จุกอยู่กับย่าบอกเลย
มันในนี่ครับ มัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเรื่องใครก็ไม่รู้ให้กู
ไม่พูดก่อนดิ มันในนี่ไงครับมัน
กูไม่เคยอยู่กับย่าเลย
มันคุยกับผมแล้วมันตะโกนครับแล้วแบบผมก็ได้ยินเสียงด่าเสียงยายมันครับแบบด่ามันแบบเคี้ยวหมากเงี้ยไอ้จ๊อก มาบ้านหน่อยลูก
อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องใครก็ไม่รู้เหี้ยไม่ใช่เรื่องกูเลยสัตว์
เรื่องมึงอ่ะไอ้เคี้ยวหมาก
เหี้ยจริงอะยังถือว่าอยู่กับย่าแล้วย่าเคี้ยว
เหี้ยกูไม่เคยอยู่กับย่าเลยแต่กูจะเหี้ยกูอยู่มาเนี่ย
เหี้ยจัดไอ้สัตว์ วันนี้วันที่อะไรเนี่ยหาชิบหายเหี้ย ปวดหัวไอ้สัตว์
กัน
ใช่ครับตอนแรกอยู่พอ
อันนี้ผมอยู่ดีเคทครับ
อ๋อตอนนี้ไปอยู่ดีเคแก๊งไอ้เป็ดนะ
ใช่อันนี้ผมอยู่คนเดียว
โคตรฮา
อยู่คนละแก๊งกันครับ
มันทะเลาะกันทำไมวะน่ะ
ก็คือผมน้องผมออกแก๊ง
มันทะเลาะกันทำไมวะน่ะ
พันหนึ่งมา
มันด่ากัน
นี่ตีไม่ฟังตีไม่ฟังนี่เรื่องย่าของไอ้จุกนี่
เดี๋ยวให้เบิร์ดฟังด้วยไอ้เบิร์ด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 มาฟังด้วยไอ้หัวผีด้วยไอ้หัวผีด้วยมาฟัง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  ไอ้เบิร์ดมาฟัง
เร็วๆ318โอนมา
ได้ครับได้ครับได้ครับพี่
มันจะมี เรื่องเล่าของย่าจุกให้ฟังเจ๊มึงเล่าดิ
เนี่ยนะชีวิต พวก มึงนี่ก็มี
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลไอ้ตั้มมาฟัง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 เรื่องย่าเรื่องย่า
ไปดูการ์ตูนต่อแล้วไม่ว่า
ไอ้ทางนี้ทางนี้มาฟังด้วยทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาฟังเร็วมาฟัง
ไหนมีเรื่องอะไรจะ
เล่าจะเล่า
มันไอ้นี่ครับพี่ผมคุยในเมืองนี่แหละอันนี้ขออนุญาต OC นะมันผมคุยกันในเมืองแล้วผมแบบมันก็ด่าผมใช่ไหมแบบด่าผมชอบเล่นกับมันครับด่าไปด่ากันมาแล้วเนี่ยตอนมันด่าผมมาตะโกนเสียงดังเลยแล้วแบบ ยายมันก็แบบ ตะโกนมาพูดครับแต่ผมได้ยินเสียงยายมันเคี้ยวหมากเงี้ย ไอ้โจ๊ก เบาๆหน่อยลูกยายจะนอน
เนี่ยใครก็ไม่รู้เหี้ยไม่แต่งให้กู
อย่างเหี้ย
เรื่องมึงอ่ะ
เหี้ยเรื่องกูก็เหี้ยอะไรตัดกูไม่เคยอยู่กับย่ามึงฟังบ้างเนี่ย
กูได้ยินอย่างนั้นอะ
จุกคนสุดกับมึงอ่ะ
ย่ากินข้าวอยู่เปล่าเจ๊ไม่ได้กินหมากหรอก ไม่ได้กินหมากหรอก
ไอ้เหี้ย ส่งเคี้ยวลิ้นอ่ะไอ้โจ๊กเว้ย เบาๆหน่อยลูกอ่ะ
นึกภาพออกเลยว่ากูเคยเห็นไหมว่าย่าเวลาเขาด่าเขาเป็นอย่างนี้จริงเว้ย จริงเว้ยยังกูนึกออกเลยแล้วกูอยากกากไอ้ยี่จุกแล้วย่ายืนหลังมา
แล้วมึงเอาย่าเขามาทำไมอ่ะย่าไอ้จุก
ไอ้บีไม่ใช่เรื่องผมไอ้เจสมันแต่งมาไม่ให้เป็นผมอยู่ในนั้นไอ้เหี้ยเจสอะตัวเหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เหมือนเรื่องจริงเลยอะที่เรามา
เออเหมือนมากเลยอ่ะมันเหมือนมากเลยอ่ะ
ดีผมไม่มีข้าวกิน
เหมือนนี่เจสเคยโดนมาก่อนไงเราเอามาเป็นเรื่องผมไง
เรื่องมึงอ่ะเพื่อน
เรื่องอะไรบอล
มารถมึงอยู่ไหนหัวหมี
2 2 3 8ครับ
ตรงโน้นครับ
เซนโตโน่ครับพี่สีดำครับพี่
เฮ้ยบอลส่งเงินด้วยนะเว้ยส่งเงินแก๊งด้วยนะไอ้สัตว์พวกมึง
ครับพี่
เท่าไหร่ครับลง
เหี้ยแล้วอยู่ตักไก่
2 ล้าน
เท่าไหร่
ตอนเราฟังบนรถอะอย่างกากอะสิโคตรฮา
จริงมึงพูดจริงปะเนี่ย
วันละ
หลุดเลย
รูปีบอล
เป็นไปได้ผมไม่อยากอยู่หรอกแก๊งเนี้ย
ตาม
ส่งเงินเยอะ
ได้ครับลุง
ภาษีไม่ไหว
แบบย่ายืน
แป๊บเดียว
เท้าไปเท้าอะแล้วแบบไอ้จกไอ้จกกระเป๋าอะไรลูก
พี่ตีพี่ตีขอข้าวหน่อย
แบบกำลังยำข้าวแมวมา ยำข้าวแมวแล้วเดินมา
ตั้มเลย
เคยไปอยู่บ้านเพื่อนกูอ่ะแล้วยาไม่ยำข้าวแมวมา
ไอ้ทางนี้มึงอยู่ให้มันหน่อยไม่ได้เหรอเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิมันหามาหามึง
พี่ไม่ใช่พระราชองค์การของผม มันมีปัญญามีตีนมีมือไปรีหลอดเอง มันก็ยังเสลอจะมาหน้าเวทีทั้งที่มันไม่พร้อมเนี่ย และแม่งขัดเวลาผมดูการ์ตูนอยู่ด้วย ไม่ work ไอ้พูดแล้วก็ไปดีกว่า ยิงหัวสะโพกร้อง
พี่โจนป่ะนี่
ไอ้โจไอ้โจเขาบอกย่าไอ้โจเขาบอกย่าบูทไปด้วยเหรอ บูทไป ย่าบูทไปใส่ด้วยเหรอไอ้โจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเขาว่ามึงจ้ามึงเสียจัดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่มี
ตังค์ไอ้เจสคิดตังค์เจสคิดตังค์1,000คิดตังค์1,000มันได้มึงเติมน้ำมัน
พี่เจษพี่เติมให้ผมหน่อยได้ไหม
เติมน้ำมันหน่อยพี่
ไหนครับ
เติมน้ำมันให้ผมหน่อยได้ไหม
ไอ้นี่
รถอยู่ไหน
ชิโร่เองอ่ะ
รถอยู่ไหนอะ
ชิโร่น้องพี่นู่น
จัด
ไม่
พูดไป
เดี๋ยว
โอ้ยต่อยไอ้เติร์ก
เป็นไงไอ้ตีถูกใจป่ะคันเนี้ย
ถูกใจมากครับ ถูกใจแบบ
เอาไปล้างด้วยนะไอ้เหี้ยขับรถเหี้ยอะไร
เจ๊ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดสูทแล้วเซฟไปไว้ที่บ้าน
ไม่ มึงเอาไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้เลยไอ้ตี เอาไปเปลี่ยนสีอะไร
ไม่เอาสีนี้สวยพี่ตูนอุตส่าห์แต่งว่าแต่ง
กูแต่ง
รถตรงเนี้ย
กูแต่ง
เอาเหรอ
เออกูแต่งเองก็สีเดียวกับ3 สีนั่นไงมึงไปเปลี่ยนได้เลย มันจะได้ไม่งงไอ้เหี้ยตอนอุ้มค่อยเปลี่ยนสีเดิมได้ จะได้แยกไม่ออก
โอเคได้
เออ
โอเคได้
พี่บ้าวพี่บ้าวได้ยินหนูมาก
จะได้เจอบ้าน
บอกให้เขา
เบ้าน้อย
กระซิบแล้วกระซิบ
น้องเบ้าเบ้าน้อยเบ้าน้อย
ปกติแล้วจากตะโกน
ได้ก็ได้
รถเสียงน้อยกระซิบกระซิบ
อ้าวใครอุ้มใครวะเนี่ยนะ
แล้วมึงห่อทำไมอ่ะ
ไอ้ทางรีบมันห่อทางรีบมันห่อ
ห่อใครอ่ะ
ห่อบอลไอ้ห่อไอ้บอลถูกแล้ว ไม่เอากูแล้ว
เออไหนเจ๊